ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตาดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคดีคอนแทคด้วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม
ขอขอบคุณ ดีคอนแทคที่ทำให้ดวงตาของผมสดใสขึ้นมา
ขอขอบคุณบริษัทดีเน็ทเวิร์คแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคที่ทำให้ดิฉันกลับมามีดวงตาเห็นเหมือนอย่างเดิม
ผมคิดว่าไม่ต้องลองหรือว่าลังเล ถ้าคุณอยากมีดวงตาที่สว่าง นะ ไม่ต้องไป อ้อมค้อมหรือไม่ต้องไปลังเลอะไรมากมาย ตัดสินใจใช้ดีคอนแทคผมว่าคุณจะมีดวงตาที่สว่างเหมือนผมปัจจุบันนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ้างคะพี่
ชัดขึ้น
ค่ะ
เวลาเรามองอะไรเนี่ยชัดขึ้น
ค่ะ
แล้วมองตัวหนังสืออย่างเงี้ย จะเริ่มชัดชัดชัดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เบา ก็บอกตา
ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ก็ ในตัวหนังสือเล็กๆ จริง ๆ ที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้
แต่หนังสือพิมพ์ได้ค่ะ
ตอนนี้หนังสือพิมพ์ปกติที่ใส่แว่นเนี่ย
หนังสือพิมพ์
อ่านหนังสือพิมพ์ แต่เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือพิมพ์โดยที่
ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่แว่น
ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ได้ยินมา อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ได้ร่ำลือมานะครับ จนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ ซึ่งผมได้พิสูจน์แล้วว่าดีคอนแทคเขาดีจริง ๆ ครับ
ลองมาพิสูจน์ดีคอนแทคก่อนนะคะ เพราะตาเราสำคัญมากที่สุด
ดีคอนแทคเนี่ยเจ้าพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าเอง แล้วมันก็ตอบโจทย์ให้เจ้าตัวว่าของเปิ้นดีแต่